อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะบ้านยายอยู่ไหน
ดู บรรดาดูโกต้า
อ๋อโปรเจกต์จะไปหายายบ่
ได้
หายายอยู่ไหนอยู่บ้าน
ดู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 ในโกต้าไม่ได้ดูด้านดูดูโกต้า
อ๋อ อ๋อเอาอะไรไปฝากยายอะลูก
เออเอาแบบ น้องเอาอะไรไปไอ้ไรอ่ะ
ไม่รู้สิโปรเจกต์จะเอาอะไรไปฝากยายอะ
บ้าน้ำน้องเอาอะไรไปบาอะไร อ่ะ
เอานมหรือเปล่ายายเอาไหม
เอามา
ยายกินนมไหม
ตาย กิน
โอ้จะขับขับรถไฟหรือขับรถนั่งรถไฟหรือนั่งรถพ่อไป
ต้องรถไป
จะนั่งรถไฟไปโคราชบ่
ไก่
ไปลงไหนลงบัวใหญ่บ่
ไก่
ลงไหนนะ
ไม่เด็กเป็นไม่เด็กเป็นไม่เด็กเป็น คนคนกับรถไป
อืมจะไปหายาย
ปูน
หายายอยู่ไหนอะ
อะไรดูดูในโกดาตาดูตาดูในโกดา
อยู่ไหนนะ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวไปกันเลยเนาะ
เก
ครับผมก่อนนะสวัสดีครับ
อาผม
บ๊ายบายด้วย
บาย
โปรเจกต์ไปแล้วนะบอกแล้ว
จะไปแล้วนะ